สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้เราจะมาทำราดหน้าหมี่กรอบกันนะคะ มาดูวัตถุดิบกันค่ะว่ามีอะไรมั่ง ก็จะมีหมี่นะคะ หมู คะน้า ข้าวโพดอ่อน แครอท กระเทียมสับ แป้งมันค่ะ เต้าเจี้ยว น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาล แล้วก็เบกกิ้งโซดา เอาไว้หมักหมูนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาหมักหมูแล้วก่อน ใส่เบกกิ้งโซดาลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายค่ะ นิดเดียวพอ แล้วคนให้เข้ากัน เราจะหมักทิ้งไว้ สิบห้า นาทีนะคะ หรือใครมีเวลาก็หมักนานกว่านั้นนะคะ มันก็จะได้นุ่มมากกว่านี้ ทีนี้เราก็จะมาทอดหมี่กันก่อนนะคะ ขี้หมี่แล้วก็สั่นให้พวกแป้งอะไรหลุดนะคะ แล้วก็ตั้งน้ำมันร้อนๆ แล้วก็ลงทอดเลยค่ะ สุกแล้วก็จะได้เหลืองประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน เดี๋ยวเรามาผัดน้ำราดหน้ากันค่ะ น้ำราดหน้ากันนะคะ ใส่กระเทียมลงไป ผัดให้กระเทียมสุกนะคะ จะมีกลิ่นหอม พอกระเทียมเราเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูที่เราหมักไว้ลงไป ผัดจนหมูสุกนะคะ ทีนี้ก็ตามด้วยผักของเราเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำลงไปเลยค่ะ ปรุงรสนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป เต้าเจี้ยวค่ะ เพิ่มความหอม ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่แป้งมันกัน ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแป้งมันเนี่ยค่ะ ไปละลายใส่น้ำ แล้วเราก็จะค่อยๆเทลงไปนะคะ ตอนที่เทก็คนด้วยนะคะ แป้งมันจะได้กระจายตัวเหนียวๆ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับราดหน้าของเรา เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟ แล้วไปชิมกันเลยค่ะ
โอเคนะครับชิม มา แลดหน้ามีกรอบนะครับ เนี่ยไปได้ ท่านไปได้มีกรอบแต่ใดมา อย่าบอกนะว่าทอดเอาเอง
อืม
ฮะทอดเอาเองด้วยเหรอ
อืม
วัดโถ โหดร้าย อืมนี่นะครับ อืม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  อืม เขามีอะไรมันทอดเนี่ยอร่อยจัง
หมี่เหลืองไง
อืมอร่อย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 ทำไมไม่เหมือนร้านวะ ใช้ได้เลยเนี่ย ไม่มีคำวิจารณ์ใดๆนะครับแซ่บอร่อยนั่นเอง ก็แล้วแต่คนชอบถ้าชอบเผ็ดชอบอะไรก็ใส่พริกใส่ พวกน้ำส้มน้ำส้มเพิ่มก็ได้นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยพอดีแล้วไม่ต้องปรุงเพิ่มหรอกอร่อย อือหืออืมอืม อืม อืม เยี่ยม เดี๋ยวผมขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับไปกินไอ้นี่ก่อนหมี่กรอบก่อน แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับเย้ฮ่า